สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ V Magazine มาปล่อยภาพปกลิซ่าค่ะซูเปอร์สตาร์เอเชียคนแรกนะคะที่ได้ขึ้นปกหลักของนิตยสารค่ะ ฉบับที่ 138 ประจำเดือนกันยายนค่ะ และเดือนนี้นะคะเขาว่ากันว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญกับวงการแฟชั่นมาก เพราะเป็นเดือนที่เริ่มต้นซีซั่นใหม่ เปลี่ยนคอลเลกชันใหม่นะคะ เป็นเดือนแห่งการลงทุนโฆษณาค่ะ ปกนี้นะคะเป็นการร่วมงานกันของ 2 แบรนด์ระหว่าง Bulgari กับ Celine ค่ะ เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะเนี่ยที่เขาเลือกให้น้องเราเนี่ยขึ้นปกเดือนกันยายนนะคะ ในหัวข้อบทความนะคะกล่าวว่า Music MONA LISA นะคะ โดยบอกว่าเดลจิโอคอนโดเป็นลิซ่าที่โด่งดังที่สุดในโลกมาเป็นเวลาครึ่งทศวรรษ ยุคนั้นเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ แปลบทความบางส่วนนะคะ เครดิตจากบ้านลิลิทีมค่ะ โดยบอกว่าราว 10 ล้าน2แสนคนเนี่ยไปเยี่ยมชมความงามของ MONA LISA ในแต่ละปี ในขณะที่ 80 ล้าน2แสนคน ชื่นชมลลิสามโนบาลทาง IG ถึงแม้ว่าทั้งสองกรณีจะเทียบกันไม่ได้เสียทีเดียว แต่ลิซ่าในภาพวาดของลีโอนาร์โด ไม่ใช่ลิซ่าที่โด่งดังที่สุดในโลกอีกต่อไป แค่เพียงค้นหาใน Google คุณก็จะพบว่าลิซ่าจาก BLACKPINK ถูกค้นหามากที่สุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา แม้จะอยู่ภายใต้ความสำเร็จอันไร้ขีดจำกัดของ BLACKPINK แต่ลิซ่าก็เป็นข้อยกเว้นเสมอ เธอเป็นทั้งแรปเปอร์และนักร้องทำให้เธอมีจุดเด่นบางอย่างที่นอกเหนือจากความน่ารักฉบับเกิร์ลกรุ๊ปอย่าเข้าใจผิดนะลิซ่าเธอน่ารัก แต่เธอแรปได้ดุเดือดแบบที่คู่แข่งก็เทียบเธอไม่ได้เลย V Magazine ก็อวยลิซ่าไส้แตกไปเลยค่ะ อวยได้แบบแตกแตนมากนะ ทางทีมงาน V Magazine เนี่ยมีการบินไปที่เกาหลีใต้นะคะ รวมทั้งบรรณาธิการบริหารผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแมกกาซีนเนี่ย รวมถึงผู้สัมภาษณ์และทีมงานอื่นๆสำหรับฉบับนี้นะคะ แบกกองไปที่เกาหลีใต้เลยทีเดียว และนี่ก็คือภาพเบื้องหลังนะคะที่คุณเขาโพสต์ลงนะลิซ่าฮอตมากอะทุกคน ไม่อ่อนโยนอีกต่อไปนะ ไม่แผ่วเลยค่ะ ใครชอบเห็นเวลาน้องทำงานบ้างคะ น้องดูจริงจังมากเลยนะ เราจะเห็นความมืออาชีพจากลิซ่าเลยค่ะ สีหน้าท่าทางวิธีการโพสต์นี่คือมืออาชีพมากๆเลย แล้วผลงานก็ออกมาดีมากด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาจริงๆเลยค่ะ แล้วดูเบื้องหลังน่ารักมากทุกคนน้องได้ของขวัญจากทีมงานนะคะ น้องดูตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากเลยทีเดียวค่ะ อีกเรื่องนะคะเป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญอย่างศาสตราจารย์โอจูยอนนะ เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยดูเหมือนจะเป็นนักเต้นระดับต้นๆของยุคนี้เลย Pink Venom เนี่ยมันทำให้ฉันต้องการทำให้เป็นเรื่องของงานวิจัยครั้งต่อไปของฉัน ฉันคิดว่าเธอเป็นนักเต้นชั้นนำในหมู่ไอดอลเคป๊อปเลย เธอเป็นนักเต้นที่เกิดมาพร้อมกับเสน่ห์และมีเสน่ห์ที่ดึงดูดความสนใจมากจากเวทีค่ะ ศาสตราจารย์ก็ถึงขั้นที่จะเอาไปทำวิจัยในครั้งต่อไปเลยทีเดียวค่ะ ลิซ่านี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เกาหลีก็เริ่มมีการยอมรับลิซ่ามากขึ้นแล้วนะคะ ไม่อยากพูดเยอะเลยค่ะ เจ็บคอนะ เรื่องการเต้นของลิซ่าเนี่ย เป็นที่ยอมรับของเหล่าครูสอนเต้น นักเต้นระดับประเทศของเกาหลี รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการเต้นอย่างศาสตราจารย์ท่านนี้เลยค่ะ ทุกคนล้วนชื่นชมลิซ่าเรื่องการเต้นมากเลยค่ะ น้องเก่งจริง ได้รับการยอมรับจากคนเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ